สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคล รวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านนะคะ เจอกันกับรายการ 444 4:44 น.นะคะ กับรายการคัมภีร์มนุษย์ค่ะ ต้อนรับสู่รายการใหม่เป็น EP 2 นะคะ วันที่ 2 วันนี้วันศุกร์ที่ 17 เมษายน 2563 นะคะ มาเจอกันเป็นวันที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีสวยๆค่ะ ก็เจอกันทางเพจนะคะ ที่เพจ masterprin.com ทฤษฎีกลับหลังหันกฎจักรวาลภาคปฏิบัติใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะไม่ได้สวัสดีรายตำบลอำเภอหมู่บ้านเหมือนตอนเช้านะคะ เพราะว่ารายการนี้จะคุยกันสั้นๆนะคะ สักครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีประมาณนั้นค่ะ คอนเซปต์ของรายการคัมภีร์มนุษย์เนี่ยปรินได้เล่าไปแล้วเมื่อวานนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องของการรวบรวม สิ่งที่มนุษย์โลกเป็นกันนะคะ ความเป็นจริงของมนุษย์โลกที่เรา มีความเชื่อร่วมกัน มีการใช้ชีวิตอยู่เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตรวบรวมเอาไว้นะคะ ในคัมภีร์มนุษย์ แล้วถามว่าเราจะรู้ไปทำไม บางอย่างค่ะ มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ทำให้เราเห็นภาพ คือเคยไหมบางทีแบบว่า สมมุติว่าเราตื่นมาแล้วทุกคนก็เดินออกไปจากบ้านสมมตินะคะ เราตื่นมาแล้วก็เฮ้ยทุกคนก็เดินไปทางเนี้ยหมดเลย ไม่มีใครเดินไปทางอื่นเลยนะคะ เราก็เลยเดินตามเขาไป <laughs> เราก็อ้าวเหรอ ต้องเดินไปทางนี้เหรออ้าวได้ได้ได้เราก็เดินไป จนวันนึงเราแบบทำไมฉันต้องไปทางนี้ด้วย ฉันจะไปไหน เธอพาฉันไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมันเวกอัพขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ออกมามองแป๊บหนึ่งค่ะว่าเฮ้ยไปไหนทำอะไรทำไมฉันอยากจะไปกับเธอหรือเปล่าถามตัวเองประมาณนั้นนะคะ จะได้เห็นตัวเองชัดขึ้น อย่างเทปเมื่อวานเนี้ยค่ะ รายการเทปเมื่อวานที่พูดถึงเรื่อง 3 กิจกรรมหลักของมนุษย์อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าพอเราทราบแล้วเราแบบมานั่งมองดีๆ มันก็มีเรื่องให้ทำอยู่แค่นี้ มันก็จะเห็นภาพชีวิตเราชัดขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันที่2ก็จะมีเรื่องนะคะ มาคุยกันอีกแหละสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดียามบ่ายแก่ๆค่ะ แม่ใหญ่ปริน คำว่าแก่ๆเนี่ยฟังแล้วแบบ กรีซลั่นบ้านนะคะ ทักทายยามเย็นค่ะ สวัสดีสวยๆ พร้อมทำอาชีพมหัศจรรย์ค่ะ อุ้ยมากันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แม่แม่ลงไปรับพี่ไหมทองแป๊บแน่ๆนะคะ สวัสดีจากสวิสโอเคค่ะ ชอบกรุหนังสือแม่นั่นนะคะ เป็นห้องคัมภีร์นะคะ ห้องคัมภีร์ ภาพสวยเสียงก็เช่นกัน โอเคค่ะ สวัสดีสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน แชร์ไว้เป็นอัลบั้มเลย <laughs> แชร์เป็นจริงเป็นจังเกิดมาแชร์นะคะ ภาพเสียงชัดเจนแจ่มแจ้งทุกมิติ โอเคค่ะ วันนี้ EP 2 นะคะ เรามาคุยกันเรื่อง โลกเนี้ย โดยเฉพาะมนุษย์ คือโลกก็ถ้าพูดว่าโลก ทางกายภาพก็คือดาวดวงหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าพูดว่าโลกคือหมายถึงมนุษย์อย่างเงี้ย มนุษย์เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ มันใช้นะคะ กำลังย้ายมะม่วงเข้าปาก <laughs> ย้ายของ ย้ายมะม่วงเข้าปากเข้าลำไส้นะ work from home โอเค โอเคนะคะ มันมีสิ่งหนึ่งค่ะ โลกนี้มันมีขั้นกว่าเสมอ คัมภีร์มนุษย์ข้อที่2นะคะ มีขั้นกว่าเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้ เราก็จะเดือดร้อนกับชีวิตพอสมควรนะคะคำว่าขั้นกว่าคืออะไร คือมันมาจาก ธรรมชาติของมนุษย์เลยนะคะ เป็นหลักจิตวิทยาเลยค่ะ เป็นเรื่องของความพึงพอใจนะคะ เมื่อมนุษย์เนี่ย บรรลุความพึงพอใจระดับหนึ่งแล้ว มันก็จะอยากบรรลุในระดับต่อไปนะคะ ความพึงพอใจมนุษย์มันจะได้รับการตอบสนอง แล้วมันก็จะหาความพึงพอใจอื่นๆเรื่อยไปนะคะ และคุณจะเห็นได้ว่าโลกนี้มันเป็นโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ย แบบมีขั้นกว่า ดูง่ายๆเลยค่ะ เช่นคุณไปเป็นสมาชิกที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ คุณก็จะมีแบบสมาชิกธรรมดา <laughs> แล้วก็สมาชิก VIP นะคะ สมาชิก แพลตินัม สมาชิก อะไรอะ ไดมอนด์ <laughs> แล้วแต่จะตั้งว่าอะไรอะอย่างนั่งเครื่องบินอย่างเงี้ยนะ นั่งเครื่องบินก็มีแบบ Economy คือชั้นประหยัดใช่ไหมคะ มี Business Class นะคะ เป็นชั้นธุรกิจ มี First Class นะคะ เป็นแบบว่าชั้นหนึ่งนะคะ ผู้โดยสารชั้นหนึ่ง มี private jet ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์จะพัฒนาขั้นกว่าไปเรื่อย เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นค่ะ รอบๆตัวคุณเนี่ยมีขั้นกว่าทุกอย่าง มันคือเกรด และถามซิว่าเกรดพวกนี้ ธรรมชาติเขาสร้างหรือมนุษย์สร้าง ธรรมชาติสร้างหรือมนุษย์สร้างนะคะ ถ้ามนุษย์สร้าง มนุษย์มงคลเนี่ยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าอะไรที่มนุษย์สร้างเราก็สนุกไปกับเขาแบบเพลินๆนะคะ ถ้าอะไรธรรมชาติสร้างแล้วมันเป็นสัจธรรมอันนั้นนะค่อยใส่ใจแบบจริงจัง แต่ถ้ามนุษย์สร้าง มนุษย์เป็นคนสร้างนะคะ เราก็เพลินๆไปกับเขา ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ซีเรียส เพราะทุกอย่างในชีวิตคุณมีเกรดหมด มันก็เหมือนคนชอบพูดอะว่า กระเป๋าใบละแบบ 20 บาทเงี้ยกระเป๋าผ้าอย่างเงี้ย ก็ใส่ของได้เหมือนกระเป๋าแบบ Hermes นะคะ ได้เหมือนกระเป๋า Chanel ได้เหมือน Gucci ใช่เหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไง มันก็คือขั้นกว่าไงคะขั้นกว่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ย มันจะมีสัญชาตญาณค่ะในการยกระดับ คือสัญชาตญาณเนี่ยถ้าถามปรินนะใครถามมึงเหรอแม่ไม่รู้กูตอบเองนะคะ มันน่าจะมาจากการยกระดับการตระหนักรู้ในจิตวิญญาณเรานั่นแหละแต่ว่าทีนี้หลายๆคนไม่ได้สนใจเรื่องจิตวิญญาณอะไรก็ ไม่รู้อะ <laughs> มันเลยออกมาทางกายภาพคือเราต้องการยกระดับยกระดับยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคือพอมันบรรลุผลในขั้นหนึ่งแล้วมันก็จะมีขั้นกว่าขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าเมื่อก่อนใช่ไหม คนไม่ค่อยได้ขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ย แค่ได้ขึ้นเครื่องบินมันก็ดีแล้ว เฮ้ยจำได้ป่ะสมัยหนึ่งที่แบบว่าสนามบินสุวรรณภูมิเปิดใหม่ๆอ่ะพวกแกรู้เปล่าว่า มันมีคนนะเขาไปนั่งปิกนิกดูเครื่องบินกันเลยนะ รถจอดยาวเหยียดเลย <laughs> รถจอดยาวเอาเสื่อไปปูกินข้าวเหนียวหมูปิ้งบาร์บีคิวเลยนะ ไปดูเครื่องบิน นะคะแล้วคนก็ไม่ได้ค่อยเดี๋ยวได้ขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แค่ได้ขึ้นก็ดีแล้วใช่ไหม พอหลังๆมามันมี low cost มันมีอะไรคนขึ้นเครื่องบินบ่อยแล้วมันก็เริ่มชินละ คุณก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แบบโอ้โหใครได้ไปเมืองนอกนี่แบบ สุดยอดเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เฉยๆพอเฉยๆเสร็จมนุษย์มันจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะมันเป็นธรรมชาติของมันเหมือนที่ปรินบอกเมื่อกี้มันก็จะแบบหาอะไรที่เป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีก อย่างเงี้ยค่ะขั้นกว่าขึ้นไปแล้วมันก็เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะขึ้นเครื่องบินธรรมดาก็ธรรมดาก็ต้องนั่งแบบ business class first class นะคะ first class ก็มีหลายแบบหลายฟังก์ชันมากนะคะแล้วก็มีเกรดของสายการบินอีกอะไรเงี้ยพวกนี้มนุษย์สร้างทั้งสิ้น เกรดข้าวของต่างๆก็เหมือนกันรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะรถยนต์เกรดของรถยนต์ยี่ห้ออันนี้มันเป็นในระดับการรับรู้ของมนุษย์ทั้งนั้นเลยถ้าเราเอามานั่งแยกอิฐหินปูนทรายเนี่ยเอามานั่งแยกยกตัวอย่างกระเป๋าสมมติกระเป๋ามันใกล้ตัวดีใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามานั่งแยกดูเลยนะส่วนประกอบใช้หนังแท้อ๋อโอเคสองใบนี้หนังแท้เหมือนกัน เย็บด้วยมือสองใบนี้ก็เย็บด้วยมือเหมือนกันนะคะ ขนาดเท่ากันน้ำหนักเท่ากันความสวยงามประณีตเท่ากันแต่พอตียี่ห้อคนละยี่ห้อคนจะตัดสินใจจ่ายเงินต่างกัน กระเป๋า handmade เป็นหนังสวยๆแบบสวยๆนะคะแต่ไม่ได้เป็นยี่ห้อดังก็ขายได้ใบหนึ่งแบบ 7-8 พันก็คงจะหรูละนะคะ แต่คุณภาพเดียวกันเลยเอามาใช้งานเหมือนกันเลยตีราคาตีมูลค่าออกมาด้วยแบรนด์เนมนะคะใบหนึ่งก็เป็นล้านอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือขั้นกว่า ค่ะซึ่ง ในเรื่องนี้นะคะเราเคยคุยกันในซีรีส์ของ เศรษฐีข้างบ้านนะคะซีรีส์เศรษฐีข้างบ้านเราคุยว่า ถ้ามนุษย์ ไม่เข้าใจกลไกการตลาดเราจะเป็นทุกข์แล้วเราก็จะวิ่งตามขั้นกว่าไปเรื่อยๆ เหนือฟ้ามีฟ้าค่ะ เหนือฟ้าขึ้นไปอีกก็ยังมีฟ้าอยู่นะคะเหนือขึ้นไปอีกก็ยังมีชั้นบรรยากาศจนไปถึงนอกโลกนะคะ มันก็เหนือขึ้นไปเรื่อยๆปรินเคยพาเพื่อนๆไปทัวร์จักรวาลมาในเทปเก่านะคะว่าจากดาวของเราเราว่ามันใหญ่ละนะพอเราไปเห็นว่าเฮ้ยดวงอาทิตย์โคตรใหญ่เลยอะใหญ่กว่า ในระบบสุริยะจักรวาลดวงอาทิตย์ใหญ่มากพอไปเทียบกับดาวดวงอื่นใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เป็นล้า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 นเท่าดวงอาทิตย์เป็นฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันมันมีขั้นกว่าขั้นกว่าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น ในเทปกลไกการตลาดปรินเลยบอกทุกคนว่า อย่าไปเดือดร้อนนะคะเวลาเห็นกระเป๋าแพงๆนาฬิกาแพงๆบ้านหรูรถหรูต่างๆอย่าไปเดือดร้อนค่ะเขาสร้างมาเพื่อคนที่ สะดวกสบายกับขั้นกว่านั้น คือคุณต้องไม่ลืมนะพอจุดหนึ่งแบบเรามีตังค์ นะคะเราอยากจะถือกระเป๋า ทั่วๆไปเราก็ถือได้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตอบสนองความพึงพอใจของเราแล้ว แต่ก่อนคนไม่ค่อยถือหลุย ก็เราก็ซื้อหลุยมาถือนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนี้คนก็ถือกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันก็เป็นตลาดไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป ทุกยี่ห้อก็เลยแบบอะไรอีกล่ะเป็นขั้นกว่า มันต้อง limited อีก ต้อง limited ต้องมีจำนวนน้อย ต้องมี limited runway อีก <laughs> ต้องมีงานพิเศษของพิเศษของพิเศษของพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ยังไม่เข้าใจตรงนี้มันจะเกิดโทษกับชีวิตได้ปรินมองเป็นสองมุมนะคะ มุมแรกคนที่ไม่ได้ไปซื้อมาใช้ คนที่ไม่ได้เป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาผลิตออกมา จะเดือดร้อนตรงไหน อาจจะเดือดร้อนด้วยความอยากได้ นะคะด้วยความอยากได้ สองอาจจะเดือดร้อนแบบ ชอบยุ่งกับเขาอะชอบแบบว่าเฮ้ยกระเป๋าเหมือนกันใช้กระเป๋าผ้าก็ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยนาฬิกาเหมือนกันนาฬิกากี่บาทมันก็ดูนาฬิกาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเนี่ยคือคนไม่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ที่มันต้องมีขั้นกว่า มาตอบสนองความพึงพอใจ ก็เลยไปเดือดร้อนกับเขา ในเทปเก่าเทปกลไกการตลาดเศรษฐีข้างบ้านปรินเลยบอกว่า อย่าไปเสือกนะคะหรืออย่าไปเสือกเรื่องเขาเพราะว่า เขาไม่ได้ผลิตมาให้เราซื้อ คือถ้าเราจะซื้อเรามีตังค์เราก็ไปซื้อแต่ถ้าเราไม่ซื้อเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา อะไรมันแพงเกินไปเกินความสามารถหรือว่าเราอาจจะมีตังค์แต่เราไม่ชอบสมมุติว่าเราไม่ได้ชอบรองเท้า มีตังค์กูจะซื้อ20คู่ก็ได้รองเท้ามึงคู่ละ 80,000 เนี่ยกูจะซื้อ20คู่ก็ได้แต่กูไม่ชอบเราก็ไปทางอื่นเข้าใจไหมคะเพราะว่ากลไกการตลาดมันแค่ทำออกมาตอบสนองคนที่แบบ อยากได้อะไรที่มากกว่าปกติ เท่านั้นเอง สรุปแล้วคือเขาไม่ได้คุยกับเรา บริษัทเขาไม่ได้คุยกับเราผู้ผลิตเขาไม่ได้คุยกับเราเขาคุยกับคนที่ชอบเรื่องนี้แล้วก็อยากจะซื้ออันนี้ถ้าเราเขาไม่ได้คุยกับเราเราก็อย่าไปเสือกกับเขานะคะเราก็เดินไปทางของเราแล้วก็ไปที่ที่เราชอบไปที่ชอบที่ชอบ ใช่ไหมอันนี้คือมุมอีกมุมหนึ่ง ทีนี้ส่วนคนมีตังค์หรือว่าคนที่แบบชอบซื้อ ก็มนุษย์มงคลทุกคนก็รวยหมดแล้วฟังรายการมา5ปีก็รวยรวยกันชิบหายวายป่วงหมด <laughs> ทำไมต้องรวยชิบหายวายป่วงด้วยแม่ <laughs> รวยเป็นจริงเป็นจังรวยรวยกันหมดแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องขั้นกว่าคุณก็จะเป็นหนูถีบจักรอ่ะ คุณก็จะแบบ อยากซื้อนั่นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะมันก็ซื้อได้แต่มันก็ไม่จบ จงเข้าใจค่ะว่ามันจะมีขั้นกว่าขึ้นไปเสมอนะคะมันจะมีความไฮโซโก้เก๋ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เจอจุดของชีวิตคุณถึงคุณมีตังค์อ่ะคุณก็ต้องไปไล่ซื้อมันเรื่อยอ่ะ เข้าใจไหม คุณก็ต้องไปไล่ซื้อมันเรื่อยแล้วก็ต้องไปแบบดูชาวบ้านเขาดูคนนั้นดูคนนี้เอ้ยเขามีนั้นใส่เขามีนี้ใช้เขามีโบชาแนลมาผูกหัวอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์มงคลเลยเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นประเภทที่3นะคะประเภทที่3ก็คือเป็นมนุษย์มงคลเศรษฐีข้างบ้านมีตังซื้อไหมมีแต่กูจะซื้อไหมอยู่ที่ความพอใจของกูเพราะว่ากูไม่วิ่งตามขั้นกว่า ขั้นกว่ามีเพื่อการตลาด ขั้นกว่ามีเพื่อการตลาดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฉันเข้าใจตรงนี้แล้วฉันจะเลือกสิ่งที่มันดีกับฉันที่มันพอใจของฉันฉันจะใช้แบบนี้ฉันจะกินจะอยู่แบบนี้นะคะฉันจะเอาอันเนี้ยแล้วก็จบไป ใครมันจะขั้นกว่าไปอีกนะคะมันจะแบบว่า ล้อรถฝังเพชรอะไรก็ทำไปก็กูก็เฉยๆ <laughs> มึงจะโถส้วมทองคำฝังนพเก้าก็เรื่องของมึงนะคะ เราก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ค่ะมนุษย์ก็ผลิตสินค้ากันขึ้นมาย้ายของย้ายคนย้ายเงินนะคะแล้วก็มาทำอะไรที่มันแบบมีขั้นกว่าขึ้นไปเราจะได้ไม่เป็นทาสไม่เป็นทาสการตลาดไม่ทำงานโซตายนะคะเอาแบบความรู้แรงงานความสามารถแล้วเวลาเอาอารมณ์ไปแลกกับเงินเพื่อมาวิ่งตามขั้นกว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะไม่จบ มันจะมีขึ้นไปเรื่อยๆชีวิตไฮโซว่าไฮโซแล้วชีวิตที่โคตรไฮโซก็มีขึ้นไปอีกค่ะ เราว่าบ้านเราใหญ่แล้วมันก็มีใหญ่กว่าค่ะ เราว่ารถเราทันสมัยแล้วสักพักมันก็มีทันสมัยขึ้นมาใหม่ค่ะ เราว่าตอนนี้เรามีของ limited สุดๆแล้วเดี๋ยวมันจะมี limited ขึ้นไปอีกค่ะ เข้าใจไหมคะมันไม่จบ เพราะไม่อย่างนั้นโลกมันก็ไม่หมุนนะโลกแบบมนุษย์มันจะไม่หมุนละใช่ไหมถ้ามันไม่ทำของแบบนี้ออกมาแล้วมันจะอยู่ยังไงอะ เหมือนเมื่อก่อนปรินเปรียบเทียบให้คุณดูอะไม่ต้องไปดูของไฮโซโก้เก๋อะ ดูยาสีฟันก็ได้ ยาสีฟัน เมื่อก่อนแค่กูมียาสีฟันใช้กูก็พอแล้วยาสีฟันก็คือยาสีฟันใช่ไหมใช้ดากี้คอนเกตอะไรกูก็ว่าไป ตอนหลังเนี่ยอย่าได้ไปห้างสรรพสินค้านะมึงเข้าไปตรงไอยาสีฟันกูงงเต๊กเลย ป้าติโทอะไรของมึงเนี่ย <laughs> มึงแทบจะแยกแบบยาสีฟันสำหรับผู้หญิงและผู้ชายแล้วกูว่าต่อไปเนี้ยนะ ใช่ไหมยาสีฟันผสมอันนี้ไม่ผสมอันนั้นอันนั้นสำหรับฟันแบบนี้อันนี้สำหรับคนกินกาแฟนี่สำหรับคนสูบบุหรี่ อันนี้สำหรับคนจัดฟันผสมนั่นผสมนี่อะไรผสมสมุนไพรฟูอะไรอะไรของมึงเยอะแยะไปหมด อันนี้คือ ถ้าคุณเข้าใจกลไกการตลาดคุณจะรู้เลยว่า มันเป็นธรรมชาติของการตลาดที่มันจะต้องผลิตอะไรออกมา มันจะต้องทำมาตอบโจทย์มันจะต้องแบบตอบสนองความต้องการมนุษย์ทั้งในแนวที่สูงขึ้นใช้แล้วรู้สึกรวยขึ้นรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็เจาะจงลงไปเฉพาะกลุ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจตรงเนี้ย คุณรู้จักตัวเองแล้วคุณก็จะซื้อของกินของใช้อะในแบบที่เป็นคุณ มากินมาใช้แล้วมันจะจบ จบ ไม่ต้องไปวิ่งตาม ทั้งไม่ตามขั้นกว่าของสินค้าบริการ แล้วก็ไม่ตามใครทั้งนั้นนะคะ ไม่สนใจใครจะวิริศมาหราชีวิตมึงจะไฮโซโก้เก๋กูก็อนุโมทนาด้วยนะคะ ถึงกูมีตังกูก็ไม่ซื้อเหมือนมึงเพราะกูไม่ชอบ กูจะซื้อที่กูชอบ <laughs> กูจะไปที่ชอบที่ชอบ ตอนที่กูยังไม่ตายนะคะ อยากกินแล้วกูก็กินของกูไปเรื่อยเปื่อยแบบชีวิตกู กูไม่กินแบบเพื่อโชว์เพื่ออวดใคร เพราะว่ามันจะมีขั้นกว่าไปอีก อาหารก็เหมือนกัน อาหาร ธรรมดาก็กินไป บางคนมันก็เบื่อความธรรมดาไปกิน ซูชิคำละ 2,000 อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ไปกินอาหารไทยแบบเขาเรียกว่าอะไร อาหารฟิวเจอร์ เชฟระดับโลกนะคะ เอาอาหารไทยไปทำ จานละ 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย มี โรงแรมอย่างเงี้ย กูว่า5ดาวก็น้อยไปแล้ว 8 ดาว 10 ดาวไปอีกอ่ะ เห็นไหม มันเป็นขั้นกว่า มนุษย์อยู่กับขั้นกว่า ไม่อย่างนั้น การตลาดมันก็ตายนะคะ ธุรกิจก็ต้องทำให้มันแบบตอบสนอง คนบางประเภทที่แบบมันมีตังค์อ่ะ ไม่อยากเหมือนคนอื่นนะคะ อยากซื้ออะไรให้ชีวิตที่มันดี ก็ซื้อไป มนุษย์มงคลก็อยู่ไปนะคะ ลื่นปรื๊ดตรงไหน ปรินถึงบอกว่ามนุษย์มงคลอยู่กับความลื่นปรื๊ดสูงสุดในระดับของเรา เราต้องเข้าใจความลื่นปรื๊ดของตัวเราเอง คำว่าลื่นปรื๊ดแปลว่าสะดวกสบายโล่งโปร่ง แล้วก็จบนะคะ ฉันจะทำอย่างเงี้ยก็คือจบ เพราะว่าถ้าคุณวิ่งตามขั้นกว่า ไม่จบ นะคะ ชอบเสื้อน้องปริน ตัวนี้ใส่ทีไรก็สวยทุกทีค่ะ จองหนังสือ 444 ให้มันพูดจบกันไหม <laughs> เพิ่งได้2หัวข้อ <laughs> จองหนังสือก่อนเลย <laughs> หนังสือ 444 คัมภีร์มนุษย์ค่ะ ขั้นกว่าและสิ่ง Limited Edition แม่คือ Limited Edition แห่งจิตวิญญาณ ทุกคนเป็น Limited หมด ใช่ไหม คุณน่ะโกเก๋ที่สุดในจักรวาลของคุณแล้วนะคะ ไม่มีอะไรโกเก๋เท่าคุณอีกแล้ว อะไรมันจะ limited กว่ากู มีเหรอ มีกูผลิตมา2คนบนโลกไหม ไม่มี <laughs> ผลิตกระเป๋ามา10ใบ 10ใบ limited ของมึงแล้วเหรอ กูนี่ limited สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมนุษย์มงคลก็จะไม่วิ่งตามนะ ไม่วิ่งตามนะคะ ส้มตำน้ำตกหมูแดดเดียวอร่อยมากค่ะ ค่อยออกกำลังกายพร้อมคุณปรินเอาไขมันออก ตอนแรกฉันก็งง อยู่ดีๆมาส้มตำน้ำตกอะไรวะ อ๋อ รอเต้นออกกำลังกาย วันนี้แม่ไม่เต้นนะ แม่ขี้เกียจสระผมนะคะ เต้นทุกวันสระผมทุกวันไม่ไหว <laughs> นะ เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของความขั้นกว่านะคะ มันจะมีเกรดค่ะ มีเกรดของสินค้านะคะ ซึ่งมนุษย์เป็นคนกำหนดนะคะ ธรรมชาติไม่รู้เรื่องด้วย สมมติเพชรอย่างเงี้ย เพชรพลอย ก็มีเกรดของมันน้ำเท่านั้นน้ำเท่านี้นะคะ 4C 5C อะไรของมันเนี่ย มนุษย์สร้างขึ้น ถามว่าธรรมชาติสร้างตัวมันขึ้นมา มันมีถูกผิดไหม ไม่มี เพชรเม็ดไหนมันจะเป็นยังไงก็ถูกต้องของมันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่ามันเกิดตรงไหน มีส่วนผสมของแร่ธาตุอะไรมากน้อยแค่ไหน มันจะเคลียร์ขนาดไหน เพชรตัวเพชรเองมันไม่ได้สนใจว่ามันจะใสหรือไม่ใสนะคะ มันจะเม็ดใหญ่หรือมันจะเม็ดเล็กตัวมันไม่สนใจ เพราะมันเกิดตามปัจจัยที่เหมาะสมของมัน มันเกิดตามปัจจัยแร่ธาตุของมัน มันถูกต้อง ธรรมชาติคือมันถูกต้องของมัน ที่เหลือคือมนุษย์ค่ะ มนุษย์ต้องการให้มันใส ต้องการให้มันขาว ต้องการให้มันเคลียร์ ต้องการให้มันใหญ่นะคะ นี่คือมนุษย์ เห็นไหม ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ แล้วคุณเข้าใจจิตวิทยามนุษย์เบื้องต้น คือความพึงพอใจของมนุษย์ มันจะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเราก็เหมือนกัน จะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่หยุดเราปรินไม่ได้บอกว่าให้คุณหยุดความพอใจนะ ปรินให้คุณรู้จักตัวเองว่าเฮ้ยอันเนี้ยตัวฉันมีความสุขตรงนี้ แล้วมันจะยกขึ้นไปก็ยกขึ้นไปแบบลื่นปรื๊ด วันที่คุณจะซื้อกระเป๋าใบละ 800,000 ได้ ก็คือซื้อทิ้งซื้อขว้างได้สบายก็ซื้อไป ใช่ไหมคะ อย่าไปเดือดร้อน อย่าไปเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง อย่าไปเห็นใครเขาทำอะไรแล้วไปทำเหมือนเขา แต่ไม่รู้จักตัวเองนะคะ คุณก็จะเป็นได้แค่มนุษย์ที่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มานั่งผลิตเงิน แล้วก็เข้าสู่การตลาดนะ โลกมนุษย์เนี่ยเราใช้การตลาดนำหน้าใช่ไหมคะ เราวัดความเจริญของมนุษย์ผ่านการตลาด เพราะฉะนั้นเราก็เลยผลิตคนเข้าสู่กลุ่มผู้บริโภค เราก็เลยผลิตคนเข้าสู่การซื้อหาของในตลาดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่รู้ตัว เราก็จะเป็นผู้บริโภคไปจนตายนะคะ แต่ถ้าเรารู้ตัว เราจะเจอระดับเพดานบินของเราอะว่าเราบินระดับเนี้ย เราจะเจอร่องน้ำของตัวเอง แล้วก็แล่นเรือไป คุณจะไม่ชนภูเขาน้ำแข็งตายหา คุณจะไม่ชนแบบว่าไปเกยตื้นนะคะ บางทีคุณเรือลำใหญ่เนี่ย คุณไปวิ่งล่องน้ำตื้นมันก็เกยตื้นใช่ไหม แล้วคุณเป็นเรือลำเล็ก คุณไปเดินมหาสมุทรน้ำลึกมันก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ เจอร่องน้ำตัวเองมันจะลื่นสบายลื่นปรืดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องของขั้นกว่าของมนุษย์ด้วยนะคะ คลิปนี้ได้ทั้งความรู้ทางการตลาดในโลกและสัจธรรมค่ะ ถ้าใครอยากฟังแบบว่า ใครอยากฟัง ในรายละเอียดมากกว่านี้นะคะให้ไปติดตาม ซีรีส์เศรษฐีข้างบ้านนะคะพูดเรื่องนี้ไว้เยอะมาก หน้าเด็กมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะอดดูแม่เต้น <laughs> แม่ขี้เกียจสระผมนะคะเต้นเสร็จต้องสระผมทุกวัน นี่คือคลิปที่2นะคะของคัมภีร์มนุษย์เรื่องของขั้นกว่านะคะถ้าคุณเข้าใจเรื่องหัวข้อต่างๆในคัมภีร์มนุษย์มันจะเห็นสิ่งที่มนุษย์ทำกันมากขึ้นนะคะเห็นธรรมชาติและความเป็นจริงรวมถึงคุณจะสามารถออกแบบชีวิตตัวเองได้ว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ยังไงเหมือนเราเข้าใจเกมของโลกอะค่ะ ว่า มันมีกติกาการเล่นยังไงนะคะผู้เล่นในโลกนี้เขากำลังทำอะไร คุณก็จะเห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้นปรินก็หวังว่ารายการนี้จะทำให้คุณมีมุมมองใหม่ๆนะคะไปมองชีวิตและทำให้เข้าใจ ออกแบบชีวิตแบบที่คุณสบายแบบที่คุณมีความสุข คุณก็พัฒนาของคุณไปค่ะคุณจะรวยขึ้นคุณจะใช้ของดีขึ้นคุณจะแบบ กินดีอยู่ดีมากขึ้นก็ตามสบายแต่ถ้า คุณเจอร่องน้ำตัวเองเนี่ยมันจะลื่นปรื๊ดนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้เจอร่องน้ำตัวเอง คุณไปวิ่งในร่องน้ำคนอื่นไปแล่นเรือ มีโอกาสนะคะ จมมีโอกาส เรืออับปางได้ <laughs> จะไปติดตามคลิปแรกทันทีที่ Live จบค่ะอ๋อค่ะ เทปไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาด ค่ะ ใช่ชื่อเทปนี้ใช่ไหมคะแม่ยกแขนหน่อยหินสวยเนี่ย พวกแกเนี่ยสั่งฉันนะคะแม่ยกแขนแม่ทำนั่นแม่ทำนี่อ่ะ <laughs> หนูติดซีรีส์หนักมากซีรีส์เศรษฐีข้างบ้านอ่ะ วุ่นวายกับกูจริงเลย อันนี้ก็ขั้นกว่านะนี่ก็ขั้นกว่าหินนี่ก็ขั้นกว่าใช่ไหม คุณจะซื้อไหมทองเส้นละ200มาใส่ก็ได้นะคะคุณจะซื้อไหมทองเส้นละ2ล้านมาใส่ก็ได้แต่ถามว่าตัวไหมทองเขารู้ไหมว่าเฮ้ยฉัน2ล้านนะฉัน200นะเขารู้ไหม ไม่รู้ธรรมชาติถูกต้องของเขาแต่อยู่ที่เรานะคะอุ๊ยอันนี้ไหมเยอะอันนี้ประกายสวยอันนี้ควอตซ์ใสอันนี้เม็ดใหญ่อันนี้โอ้ยมันประกายวิบวับอ่ะแพง <laughs> ใช่ไหมอันนี้สีมันหมองหมองอุ้ยไหมน้อย เส้นไม่มีประกายอ่ะถูก เนี่ยค่ะขั้นกว่านะคะเพราะฉะนั้นปรินถึงบอกว่าคนที่เข้าใจโลกแล้วจริงๆอ่ะเขาจะไม่มีปัญหาอะไรกับของขั้นกว่าเขาจะไม่มีคำพูดที่ว่ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องโง่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พูดตรงๆนะถ้าเขามีเงินซื้อของแพงๆได้เขาไม่โง่หรอก โง่มันคงไม่รวยหรอก ถึงมันจะไม่ได้รวยเอง สมมุติว่าผัวมันรวย สมมตินะ ผัวรวยพ่อรวยแม่รวย มันก็ฉลาดอะที่มันเลือกผัวถูกจริงไหม มันก็ฉลาดอะที่มันทำบุญมาดี มันก็ได้พ่อแม่รวยไง มันไม่โง่หรอกนะคะ อย่าไปยุ่งกับเขา ให้เขาซื้อเขากินเขาใช้ของเขาไป เนาะ ชีวิตใครชีวิตท่านนะคะ เรามีร่องน้ำของตัวเอง เราก็วิ่งร่องน้ำของเรา เราไม่ต้องไปยุ่งกับขั้นกว่า มันเป็นเรื่องของมนุษย์ ถ้าเราจะเดินทางสายจิตวิญญาณ เราก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นสัจธรรม อะไรเป็นการปรุงแต่งแบบมนุษย์ เนาะ โอเค จบ <laughs> สมใจไหม ยกให้ดูแล้วอะ <laughs> งามปะล่ำปะเหลือ สนใจที่ฉันพูดมั่ง ดูหน้ามั่ง ดูผมมั่ง ดูหินมั่ง แม่แต่ละคนนะคะ อ่ะ จบพอไปละนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ กูนี่แหละ limited สุดละ <laughs> ใครจะผลิตกูซ้ำได้ไม่มีแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แชร์ไปด้วยนะคะ ใครดูไม่ทันมาดูย้อนหลัง แล้วก็ไปดูใน YouTube ได้ด้วยนะคะ ทำเป็นซีรีส์ไว้ให้แล้ว 444 คัมภีร์มนุษย์ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณคุรุในตัวคุณนะคะ ขอบคุณคุรุในตัวปริน ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีปรินแก้ววัชรพล ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะจะตื่นหรือหลับก็รับร้อยล้านพันล้านค่ะ ถ้าคุณเจอร่องน้ำตัวเอง คุณแล่นในลู่ตัวเองได้เมื่อไหร่ จบค่ะ ชีวิตมีความสุข ชีวิตสบาย ชีวิตลื่นปรื๊ด เงินร้อยล้านพันล้านกระดิกตัวนิดเดียวก็ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าคุณตะเกียกตะกายดิ้นรนนะคะ ผิดที่ผิดทางค่ะ อยู่ไม่ถูกที่ของตัวเอง เดือดร้อนชีวิตค่ะนะคะ ขอบคุณพลังแห่งพระผู้สร้างและสิ่งนั้นอันเป็นอนันต์ ขอบคุณพลังต้นกำเนิดของเราทั้งปวง ขอบคุณพลังความรักความเมตตาสุดเหลือประมาณของจักรวาล ขอบคุณพลังความรักอันไร้เงื่อนไขที่คอยอบอุ้ม ค้ำจุนดูแลเราในทุกย่างก้าวทุกวิถีทางและทุกลมหายใจขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ โอกาสหน้าเจอกัน วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ